พ่อกรบอกตัวเองให้พอก่อนกลับไปนอนและพักผ่อนเซลล์อย่เซลล์วชีกก่อนห้ามความรู้สึกไว้ยาใจอ่อนกนบอกตัวเองให้พก่อนกลับไปนอนและพักผ่อนเซลล์อย่เซลล์วชีกก่อนห้ามความรู้สึกไว้ยาใจอเธอเลิงจะไปโดยไม่มีลำลาย ฉันต้องไม่มีน้ำตาแม้มันจะไหลเดิไม่มีที่มาเยะตอนที่ฝนเริ่มสาจะคนเราจะจดินนี้ก็เป็นแค่แฟนเยะต้องอยู่คนเดียวให้เป็นฉันไม่ใช่คนที่เอ็นหยะไม่ไม่ใช่ฉันที่เป็นฉันพยายามจะทำให้มันดีที่สุดฉันพยายามจะชุดหยาฉันรักเธอฟุดฟุดนะแต่รักมันสะดุดเรื่องราวของเราวันสะพอนะท้ายมอตัวเองนอนใคร้อยู่คนเดียวไม่ตาย กูจะไม่ยอมเป็นใคก่อนบอกตัวเองให้พอก่อนกลับไปนอนและพักผ่อนเธออยู่เซลชีก่อนห้ามรู้สึกไว้ใจอ่อนบอกตัวเองให้พอก่อนกลับไปนอนและพักผ่อนเธออยู่เซลชีก่อนห้ามรู้สึกไว้ใจอ่อนฉันต้องแข็งอยู่คนเดียวให้ชินแม้ตอนนี้ยังไม่อินแม้มันจะไม่ค่อยฟินน้ำตาจะต้องไม่หล็เดันผ่านตรงนั้นที่เราเคยนั่งด้วยกัน แต่ในดีช่างมันจนยิดถึงเหมือนกันตอนนี้มันไม่สำคัญใ,ในวันที่มีแค่สองได้ห้ความรูเสไวเมียร์ใจพรก่อน เซลล์โยเซลว่าชีก่อน yourself, ห้ามความรู้สึกไว้ใจอ่อนมองตัวเองให้พอก่อนกลับไปนอนแล้วพักผ่อนเซลล์โยเซลว่าชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้ใจอ่อนรักของเรามันไม่เหมือนเคยผมไม่ได้เลืองเลยพอผมทั้งไปแล้วเธอเก็ใช่ไหมเธอบอกว่าผมมันใช่อยากจะออกห่างจากเธอสักทีหัวใจของผมไม่ฟรีคุณน,น้อโคร้ายผมนัรู้ดี เป็นผิดที่ผมไม่มีแต่ตอนนี้พวกคนต้องพักก่อนพวกคนต้องพักผ่อนโอ้เจอได้ไหมผมขอวอนผมจะไม่ใจอ่อนอยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอภาพมันยังย้อนสุกทีที่เจอฉันทำได้เพียงแค่ฝันละเมอมองรูปสองเราที่ เธอหยุดเธลชีตก่อนห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อนก่อนบอกตัวเองให้พอก่อนกลับไปนอนแลวพักผ่อนเธอหยุดเซลเพราชี Tell yourself, gone. ตก่อนห้าความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อนก็ในมาสุดท้ายเธอเธอจะไปไม่ได้เปรว่าฉันมีเรื่องอะไรไม่รู้ทำไมแต่อยากจะไปก็ไปแล้วกินมุนวายแล้วกลับไปนอนเมืงเรนามากมายเก็บเอาไว้ก่อนจะนก็บตองการ,รพี ันนี่คือความจริงที่มันไม่แปลผันคนจะพ่อตั้งนานและไม่ใช่รันคนที่จะไปคืนได้ที่ไม่ใช่ฉันพอได้ละ uh.